สวัสดีเพื่อนๆมาดูรถเบนซ์สปอร์ตกันนะครับ มีการประมูลเร็วๆนี้นะครับที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงครับ รถสภาพแนวแน่แน่นอนเลยมากนะครับที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับ ของเรานะครับมีรถหรูมีรถหลายแบบหลายขนาดหลายสวยๆนะครับใครสนใจก็ต้องรีบๆมาที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงครับดูเครื่องได้เลย เอ บี เอส ตัวท็อปสุดยอดนะครับ ดูฝากดูเครื่องสิครับดูเครื่องเลยมองเห็นเครื่องกันปะ ไม่เห็นเลยรถสี สวยดำเนียมคมเมียมอืมสวยงามจริงๆนะครับอืม เป็นตัวท็อปนะโอ้โหโอ้โห ดูสิครับอือหือสุดยอด นี่ไงครับใครส่งใจนะครับ อี สามร้อยซะด้วยนะฮะ มาเลยครับที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงของเรานะครับ จะประมูลเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ที่น่ารักของลุงมิสเตอร์บีนและผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ลุงมิสเตอร์บีนวันนี้ลุงมิสเตอร์บีน ได้แนะนำรถ ที่จะประมูลเร็วๆนี้ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับ มีรถยนต์ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคันพร้อม แล้วจะประมูล ใครสนใจ ให้แวะเวียนมาได้ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงเรานะครับ เรามาดูตั้งแต่คันแรกจนต้องคันสุดท้ายเลยนะครับผม ว่าแล้วก็ไป มาดูนี่นะครับ มาดานะมาด่ามาดูมาดูดูมาได้ นูอีซูซูอีไซ ซูไซไซโซโซ สวยงามรถสภาพโอเคโชะเลยนะ ดูเลยครับตัวเนี้ยตัวท็อปตัวท็อปสุดๆเลยนะเนี่ยท็อปมากๆดูดิครับ โอ้ย ตัว F อาร์ เอฟ ด้วยนะ อาร์ เอฟ เนี่ยนี่ฮะ อาร์ เอฟ ตัวตัวท็อปเลยนะ โอ้ยแพงนะเว้ยใครสนใจนะมาได้เลยอ่ามาต่ออีดูซูอีดูซูนะครับ ตัวสูงนะครับ ราคายังไม่ติดนะครับเดี๋ยวจะติดแหละสายๆก่อนนะ โอ้ยรถอยู่ตั้งร้อยสามสิบเก้าคันเราจะพาดูหมดไหมเนี่ย ว่าไปแล้วก็ป้ายให้ดูทุกคันนี่แหละ จนกระทั่ง ให้ดูเท่าที่เท่าได้นะครับถ้าไหนไม่ไหวก็พอนะ พอประมาณนะต้องทำงานต่อนะฮะอ่ะดูไปก่อนแล้วกันนะ มาดูแล้วครับ เพื่อนเพื่อนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ และพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านสามารถเข้ามา แวะเวียนดูรถยนต์ รถกระบะรถเก๋งรถครอบครัวรถคอกรถ ฟอร์จูเนอร์รถอะไรต่ออะไรมีหมดนะครับนี่เห็นไหมครับ จะดูไปเรื่อยๆนี่มาด้าซอง ฮอนด้าซิล อีซูซู ให้ดูเลยเห็นไหมให้ดูกันเลยครับผม นี่ อากาศก็เย็นด้วยนะครับทุกคนอากาศเย็นมาก ว้าวเห็นยัง อันนี้ขายไปแล้วเด้อ ว้าวเนี่ยซีวิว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 ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยหน้า รถครอบครัวนิสสันตัวนี้เหรอโอ้โห ฉันเห็นวันนั้นที่ไหนวะ อ๋อวันนั้นฉันเห็นอยู่ที่เราสองแสนเท่าไหร่วะ เอ็กซ์ตร้าเนี่ยอือสุดยอดเนี่ยเห็นไหม รถสวยๆทางหน้านะไม่ได้โกหกเลยเห็นไหม นี่แหละสนใจแวะเวียนดูกันนะครับ ติดตามตามช่องต่างๆของให้ลุงด้วยครับผม ช่องหลักของลุง YouTube ก็ฝากด้วยทุกคน ลุงก็จะให้ดูรถให้ดูผ่านๆอย่างนี้นะ ถ้าสนใจต้องเข้ามาในพื้นที่และดูเองเผื่อชอบขนาดไหน อะไรยังไงก็ต้องมาดูอีกทีครับผม นี่เลยครับผมนี่เลยครับนี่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  แบตเสื่อมฟอร์ด โอ้สวยว่าฟอร์ดนี่ก็สวยนะ ถ้ามีตังค์จะอยากได้ฟอร์ดกับรถครอบครัวนะ <laughs> อันนี้ก็ฟอร์ดเหมือนกันอันนี้ฟอร์ดเปตราไม่ชอบไม่ชอบครับฟอร์ดตัวนี้ นี่อีซูซูนะครับให้ดูเป็นระยะทางเนี่ยมันรถเยอะจัด เราจะดูอย่างนี้เลย โอ้มันเยอะเกินเห็นไหมเราก็เดินไปเรื่อยๆแหละเพราะว่านี่แค่ฝั่งเดียวนะมีฝั่งนู้นอีกอ่ะ โอ้ผมก็เดินขาลากแน่ๆโอ้ว้าวเรปเตอร์ ดุดัน เรปเตอร์ดุดันไม่เหมือนใคร The Ford Ranger นั่นแน่ทำเสียงโฆษณาแต่เสียงเขาจะเสียหมดก็เพราะเรานี่แหละ <laughs> แม่ลุงนี่ก็ตลกไปเรื่อยนะ อ่านิสสันก็มานิสสันตัวนี้ เห็นไหมครับ อันนี้เห็นไหมผ่านไปทั้งสองแถวแล้วแถวที่สามพอนี่ยังมีเห็นไหมนะ อ๋อเนี่ยนู่น อ่ะไปต่อได้อันนี้ก็คือ Ford Ranger ดุดันไม่เกรงใจใครอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวเก่าแต่ก็ตัวสูงอ่ะได้ตัวนี้ก็พอใจแล้ว เดี๋ยวตัวนั้นตัวนั้นดุดันเกินสี่ประตูนั่นอ่ะอันนี้แคบสวยด้วย สู่ชอบชอบชอบ มานี่คือ รถเก๋งโตโยอีวาต้าเนี่ย วีออสวีออสนะจ๊ะ อ่ามิซูบิชิไททันนะครับตัวเตี้ยเตี้ย อ่ะฮะมาดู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  พาเพื่อนๆมาดูรถเรื่อยๆทุกครั้งที่เวลามีรถนะครับ เมื่อวานนี้เสร็จไปแล้วรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะหมดแล้วเมื่อวานนี้ มีการประมูลนะ วันต่อวันอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ประมูลงานเรื่อยๆครับผมมีรถเยอะก็ประมูลบ่อยนะครับโอ้โหนี่ อันนี้ เอ็ม เอ็กซ์ นะเนี่ย เอ็ม เอ็กซ์ นะไม่ใช่ New เซเว่น นะตัว เอ็ม เอ็กซ์ ล่าสุดตัวนี้สวยนะครับ ว้าว Honda ซี วี ที ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับที่นี่น่าจะอยู่ที่สามหมื่น สองหมื่นนะครับเนี่ยตัวนี้ ลุงก็ชอบนะรถถูกๆ <laughs> ว้าว จากาตาเซลามังกาตาโดนาลาซีฉันเห็นไหมนะครับนี่อีซูซูอีซู โอ้เย็นเจี๊ยบเลยมือไม้จะแก้วหมดแล้ว โตโยต้ายาริสโตโยต้าลิสยานะครับนะยารีบรีบยาลิสซะยาซะลิสยามันจะออกหมดนะครับยาลิสตัวนี้ครับ โตโยต้าตัวนี้ก็สวยนะครับสวยชอบชอบอืมอืมชอบทุกคันเลยเราอะ แต่จะเอาคันไหนล่ะก็ยังไม่รู้ครับผม <laughs> โอ้ อืมนี่เห็นไหม นี่ก็สวยนะเห็นไหม สวยอลังกาวานไดสีลังการครับ อ่ะไป ดูฝั่งนี้สักรอบนึง รถไปมีประมาณสองแถวนะ ใช่ไหมว่าแล้วก็ไป เริ่มจากข้างหลังกันเลยดีกว่านะ ไปทางนี้ไปทางนู้นวนไปนู้นแล้วก็มานี้จะได้เข้าไปที่ทำงานต่อไป นี่เห็นไหมครับนี่ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเขาเปิดเครื่องมาก็จะให้ดูแต่ไม่ได้เปิด ฝากระป๋องก็ไม่เปิดนะเพราะมือมันเก่งหมดละเย็นครับอากาศเย็น อ่าเริ่มจากตัวนี้นะครับอยู่ท้าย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 นี่เบอร์แปดสิบแปดทั้งหมดมีเห็นไหม อันนู้นต้องไปดูด้วยเห็นไหมเยอะเห็นไหม อ่าไล่ไปเลยไปไว้แล้วก็ไปนะครับ โอ้นี่เงินติดสองเหรอ เอ ซี บี นี่วะ ว้าว อืมนี่ฟอร์จูเนอร์ตัวนี้ดิ รถครอบครัวแต่นะสุดยอดไหม เอ ซี บี ตัวนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะ เป็นรถครอบครัวอีกแล้ว นี่ รถเก๋ง รถเกี่ยว รถเก๋ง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 แล้วก็มีรถเก๋งนี่ นี่เลยครับเห็นไหมครับ ดูเครื่องมาเลยได้ดูเครื่องมาเลยเนี่ยนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อีกแล้วอีกแล้วฟอร์จูเนอร์มีก็อันนี้แหละโอ้โหมิตซูบิชิไททัน ตาที่ตายตายแล้วก็ตายตันไททันไททัน อันนี้เมื่อวานนี้ขายไปแล้วนี่เห็นไหมครับนี่ขายเมื่อวานนี้เห็นไหมครับ ขายหมดแล้วประมูลหมดแล้วไม่ใช่ค่ะ นี่ต่อเลยครับไอเบนดูสีสวย สปอร์ติ้งด้วยนะเบนสปอร์ติ้งด้วยนะ โอ้โหนี่คอกหลังคาเอาไปต่อได้ อืม ไปต่อได้ อ่าดูเครื่องกันได้ โอ้ยดูนี่ดูนี่ ไป ให้ดูผ่านๆแล้วพอแล้วมันเยอะจัดดูไม่หมดหรอก รถเรามันเยอะเกินทีเนี้ยบริการประมูลทุกเดือนทุกสัปดาห์ทุกวิคเราติดเห็นไหม ฟอร์จูเนอร์มีอีกแล้วฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์เห็นไหม โอเคนะครับก็มีรถเยอะอยู่นะครับผมสนใจก็แวะเวียนมาที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับทุกคน ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ